การเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับหนึ่งต้อง มีความรู้ความสามารถสองเข้าไปด้วยความเสี่ยง
บางทีก็เป็นอาทิตย์ครับ ต้องทำให้มันสนิทที่สุดครับถึงจะออกมาได้
คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหนีไม่พ้นพี่น้องประชาชนการประกอบอาชีพกระทบกับการท่องเที่ยว
ชุดดับไฟนะมันงานมันหนัก
การมอบอาหารต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเขาเนี่ยได้มีแรงนะครับในการทำงานต่อครับ
เชียงใหม่ปีนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่เขาร่วมมือมากขึ้น หยุดการเผามากขึ้นมันลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์
เครือข่ายพี่น้องประชาชน สี่ร้อยยี่สิบสี่ เครือข่ายทั่วป่าอนุรักษ์ช่วยเราในการแก้ไขและก็ป้องกันไฟป่าได้อย่างดีเยี่ยมครับ
นอกจากส่งแรงใจให้ฮีโร่แนวหน้าแล้ว ซี พี เอฟ ยังร่วมกับนายอำเภอสันกำแพง ชวนชาวบ้านหยุดเผา เปลี่ยนใบไม้เป็นไข่ไก่ ลดฝุ่น PM สองจุดห้า เพิ่มอากาศสะอาดให้เชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง